วัสดีครับอยู่ผมท้าวค่อล่อ ศิลาลาดครับมื้อนี้กะสิพามาเก็บเห็ดนะครับพี่น้องครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็ดโพนเก่าเพิ่นก็ออกแล้วเนาะครับ ครับดอกแรกของเฮานะครับ เพิ่นก็น่าจะออกได้หลายมื้อแล้วล่ะครับ ดอกเพิ่นใหญ่แฮงแล้วเนาะครับ
นี่เห็ดปวกดิเอาเสียมมา
แต่ดอกงามๆเลยครับพี่น้องครับ อีกสองดอกครับ อืมบ่สองตัวนี้สี่ดอกพุ่นครับพี่น้องครับ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาโดนเนาะครับ โรงเรียนก็เพิ่งปิดเทอมเนาะครับ ก็สิได้มาลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเด้อครับ พี่อีกครับพี่ มื้อนี้ยายเพิ่นก็บ่ได้มาเก็บนำเด้อครับเพิ่นเจ็บมือเพิ่นเนาะครับ เกี่ยวบาดมือเพิ่นครับ มีอีกบ่ มีอีกบ่หม้องนี้ สองดอกงามๆเลยครับ ทางผีครับก็ยังเหลือหลายอยู่นะครับ โอ้ แข็งแท้น้อดอกนี้ งามๆเลยครับ ดอกใหญ่ๆนะครับ ดอกนี้ จุ่มพี่จักดอกน้อพี่ ห้าดอกครับพี่น้องครับผมจะดอกงามๆเลยครับ งามแฮงครับพี่น้องครับ พี่อีกครับ ก็ยังเหลืออีกหลายอยู่นะครับพี่น้องครับ ทางพี่อีกครับพี่
ให้เก็บไปเลยบ่ดอกนี้
เก็บมาเลย อืม
มันมันเหยียบแล้วดอกคือจังอยู่ว่านี่นี่ เอาแบบนี้ไหล
ทางพี่ก็มีอีกเนาะครับพี่น้องครับ ยังได้แน่แม่
สิสิข้างในสิ
อืมยังหลายครับพี่ เอาดอกพี่ก่อนแม่
อือ
ขาหัก โอ้ งามแฮงครับพี่น้องครับ
เอา
หักอีกแล้ว
อืม
งามสุดๆครับ นี่เพิ่นก็ออกเป็นรอบที่สองแล้วเนาะครับ
อืม สองดอกสามดอกกันตัว
เอาแต่ดอกมันงามๆไปก็ได้
เอาเบิ่งก่อนมันอันนี้ว่า
เอาบ่ได้ดอกนะ
ใส่ราคาเพิ่น โอ้ยห้าดอก อืม
มีบ่
บ่ บ่เห็น
น่าจะเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องครับ
อิหยัง
ใช่
บ่
มันยากเนาะเบิดแล้วล่ะครับพี่น้องครับก็สิกลับบ้านแล้วเนาะครับบัด ไปแม่ นี่ครับกำฮอดเรือนแล้วเนาะครับยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไสละมือถือเกี่ยวบาด
นี่ดิ
ทางใด
พูด
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อคือสิให้มันบาด
เฮ็ดจัง
เกี่ยวหลุยบ่รึจั่งใด
เกี่ยวหลุย
ก็ได้มาหลายเติบอยู่ล่ะครับพี่น้องครับ
ก็ได้หลายจนว่ากินบ่เบิดพุ่นล่ะ จนว่ากินอิ่มกินเหลือ
นี่ก็ไปเก็บรอบสองนะครับรอบแรกยายเพิ่นไปเก็บมาไว้แล้วเนาะครับ มีแต่ดอกงามๆมาโลดครับพี่น้องครับ
ออกรอบสอง ดอกงามๆ นี่ออกเป็น
อืม
ติง
จริง ไปอยู่เทิงหัวเขา
อืม งัวมาหยังล่ะพุ่น ไปไสน้อนั่น มาแม่
ใส่เห็ดปวกคือบ่เห็น
นี่
ดอกมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับรอบนี้
แกดอกใหญ่งามๆแข็งๆ
ออกหลายคือเก่าเนาะโพนเก่า โพนนี่เพิ่นก็ออกหลายทุกปีเลยเนาะครับได้เก็บปีละสองสามรอบเนาะครับ
แบ่งเทละตาเทละตา
เต็มตาเต็มตา ครับพี่น้องครับก็ตัดขาเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้หลายเติบเลยล่ะครับ พี่น้องครับจนเต็มถาดหนึ่งนะครับ ผมขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์ด้วยครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนด้วยครับขอบคุณคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ